คือการดูอยู่ที่บ้านมันช่วยให้แบบว่าเฮ้ยเราไม่ต้องเป็นต้องตัดสินใจคนเดียวพ่อแม่พี่น้องญาติเราเป็นช่างก็เปิดวิดีโอให้เขาดูก็ได้เฮ้ยเนี่ยเซลล์มันบอกว่ารถมันสีเดิมเนี่ยมันเดิมไหมดูให้หน่อยนะครับหรือดูรอยอาร์คดูเม็ดตะเข็บเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูออกรถเนี่ยคุณลูกค้าไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทเบื้องต้นนะครับขออย่างแรกเลยคุณลูกค้าต้องไม่ติดเครดิตแบ็คลิสต์ลูกค้าข้าราชการนะครับที่มีภาระเยอะโดนหักเยอะเงินเดือน สามสี่ หมื่นโดนหักเหลือ เจ็ดแปด พันก็ซื้อได้คนเดียวนะฮะไม่ต้องค้ำประกันถ้าลูกค้าที่ติดเครดิตแบ็คลิสต์นะครับฟังนะฮะตั้งใจฟังเลยเงินเดือนคุณ สองหมื่นห้าพัน บาททั้งซื้อและค้ำเป็นสลิป นะฮะคุณก็ฟรีดาวน์ได้ สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนเพจ Bigcar ทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมเซลโจ Bigcar อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็จะมีรถมาแนะนำลูกค้าอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งยี่ห้อนะครับเป็นรุ่นยอดฮิตของส่วนใหญ่ของลูกค้าที่ชอบนะครับที่ กำลังหารถรุ่นนี้อยู่นะครับส่วนใหญ่อยากจะได้เป็นสีขาวสีดำนะครับ นั่นก็คือรถ HONDA Civic นะครับโฉม เอฟ บี นะครับคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบสอง นะครับคันนี้นะครับเป็น HONDA Civic ปี สองพันสิบสอง เอฟ บี นะครับปี สองพันสิบสอง คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยเป็นตัว E Navigator นะครับเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นของเลยเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับสีขาวคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทราคาตอนนี้ถือว่าเบาลงมากเลยนะครับส่วนลูกค้าที่ถามว่า อยากจะได้รุ่นนี้ เงินดาวน์ไม่เยอะผ่อนไม่แรง พอจะมีไหมต้องแนะนำคันนี้เลยนะครับเบื้องต้นคันนี้เนี่ยนะครับออกรถเนี่ยคุณลูกค้าไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทหนึ่งนะครับเบื้องต้นนะครับขออย่างแรกเลยคุณลูกค้าต้องไม่ติดเครดิตแบ็คลิสต์นะครับลูกค้ารับเงินสดออกได้โดยไม่ต้องใช้เงินเหมือนกันนะมีใบรับรองเงินเดือนนะฮะลูกค้าข้าราชการนะครับที่มีภาระเยอะนะฮะโดนหักเยอะนะฮะเงินเดือน สามสี่ หมื่นโดนหักเหลือ เจ็ดแปด พันก็ซื้อได้คนเดียวนะฮะไม่ต้องค้ำประกันนะครับเอกสารก็แค่ขอใบรับรองเงินเดือนหนึ่งใบเหมือนกันนะครับใบเดียวเลยออกง่ายๆเลยนะครับนะครับผมส่วนลูกค้าที่เป็นธุรกิจเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารค้าขายนะครับ ขายของชำออกได้ปกตินะครับก็คือไม่ต้องใช้เงินดาวเลยนะครับเงื่อนไขมันไม่มีอะไรที่ยากขออย่างเดียวลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์เนี่ยอย่าติดแบ็คลิสต์เนี่ยนะฮะได้แน่นอนแต่ถามว่าถ้าลูกค้าที่ติดเครดิตแบ็คลิสต์เนี่ยมันจะใช้เงินดาวเยอะไหม ถ้าลูกค้าที่ติดเครดิตแบ็คลิสต์นะครับฟังนะฮะตั้งใจฟังเลยนะ ลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์เงินเดือนคุณ สองหมื่นห้าพัน บาททั้งซื้อและค้ำนะฮะทั้งซื้อและค้ำเป็นสลิป นะฮะคุณก็ฟรีดาวน์ได้ฟังตรงนี้นะครับเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาทขอเป็นสลิปนะฮะแต่ต้องมีคนค้ำนะติดแบ็คลิสต์นะ คนไม่ติดแบ็คลิสต์กับคนไม่มีเครดิตไม่ต้องค้ำนะคนที่ติดแบ็คลิสต์ขอ นะฮะเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาทขอเป็นสลิปหรือว่าคุณเงินเดือน หมื่นเจ็ดพัน หมื่นห้าพัน แต่คุณมีค่าคอมมิชชั่นเฉลี่ยแล้วต่อเดือนเนี่ยเกินสองอ่ารวมแล้วเนี่ยเกิน สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปก็สามารถออกได้นะครับขอแค่นะฮะขอเป็นสลิปนะครับตรงนี้ต้องย้ำก่อนนะครับลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์เนี่ยเอาพูดง่ายๆผมดูความชัดเจนของอาชีพกับเงินเดือนรายได้เลยนะครับเป็นหลักไม่ต้องมีโฉนดค้ำนะฮะแต่ขอมีคนค้ำประกันที่รายได้ชัดเจนแค่นี้คุณก็ออกได้แล้วนะครับสำหรับ Civic เอฟ บี คันนี้นะฮะถามว่ายอดผ่อนแพงไหมคันนี้นะฮะผ่อนได้สูงสุดถึงแปดสิบสี่งวดไม่ติดแบ็คลิสต์นะ ไม่ติดแบ็คลิสต์ผ่อนได้สูงสุดถึงแปดสิบสี่งวดนะครับอ่าแปดสิบสี่งวดผ่อนอยู่เดือนละประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมว่าไม่แรงสำหรับเจ้าคันนี้นะฮะ เจ็ดพัน กว่าๆนิดๆกลางๆอย่างนี้รับได้นะฮะนะครับผมและมีโปรโมชั่นฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีแรกให้ด้วยนะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีแรกเนี่ย ปกติลูกค้าผ่อนเนี่ยอ่า แปดพัน นะฮะหนึ่งปีแรกลูกค้าจะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หกพัน นะฮะหนึ่งปีแรกลูกค้าจะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หกพัน บาทนะครับนะครับขอเงื่อนไขที่แบบอย่างแรกเลยคือลูกค้าไม่ติดแบ็คลิสต์ก่อนและทุกอาชีพทุกจังหวัดออกได้ปกตินะครับส่วนลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์ผมเน้นย้ำเลยนะครับว่า ขอลูกค้าที่รายได้ หนึ่งหมื่น สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปทั้งซื้อและค้ำนะครับก็สามารถฟรีดาวน์ออกรถกับเราได้นะครับก็ลูกค้าก็ลองทักมาดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของตัวรถก่อนนะตอนนี้ตัวรถรอบๆนะครับเป็นยังไงนะฮะ คันนี้นะครับก็คือตอนนี้ รอบๆคันเดิมๆเลยนะครับยางเดิมแม็ปเดิมนะฮะทุกอย่างสีเดิมนะฮะรถคันนี้นะครับสังเกตได้เลยนะครับจะไม่มีรอยแกะทำสีอะไรนะฮะนะครับผมตอนนี้สภาพถือว่าโอเคมากคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับเป็นรถที่ สภาพผมบอกเลยว่าตอนนี้ในระดับรถผมใช้เกรดของรถมือสองนะ เกรดรถมือสอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นะครับลองดูนี่นะฮะนี่ครับ รอบๆคันครับภายในเป็นยังไงนะฮะภายในนี่คือเบาะหนังแท้ออกจากโรงงานเลยนะครับคอนโซลทุกอย่างนะครับพวงมาลัยตรงนี้นะฮะริ้วรอยพวกนี้นะครับผมต้องบอกลูกค้าก่อนนะลูกค้าที่ดูผ่าน ย้อนหลังนะฮะพวกนี้แก้ไขได้นะครับต้องบอกก่อนเป็นริ้วรอยที่แบบว่าตามสภาพของลูกค้านะครับทุกอย่างนะครับคอนโซลหนังเนี่ยคือของเดิมของเขาเลยนะครับต้องบอกตรงนี้เลยนะครับเบาะหนังภายในพวงมาลัยเนี่ยลอกปกติของ HONDA อยู่แล้วนะครับทุกรุ่นนะครับที่เป็น HONDA ผมบอกเลยนะฮะหนังก็จะเป็นแบบนี้ ถามว่าแก้ไขยังไงตัวนี้มันพ่นได้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนพวงมาลัยนะครับตัวนี้นะครับสามารถอ่าพ่นนั่นได้ถ้าลูกค้าดูอยู่จะแก้ไขสมมติว่าชอบนะครับคือจะให้เห็นตำหนิก่อนนะครับว่าเฮ้ยตำหนิของคันนี้มันเป็นอย่างนี้นะลูกค้าเห็นภาพสดๆเหมือนลูกค้ามาดูเองที่ที่เต็นท์เลยนะครับทุกอย่างนะครับอ่าก็สำหรับลูกค้าที่ สนใจนะครับหรืออยากจะชมจริงๆก็ลองทักมาหาเซลโจได้นะครับรอบคันสีไม่มีริ้วรอยนะครับตัวนี้นะฮะ นะครับนี่ครับนี่นะฮะรอยอ้ารอยอะไรไม่มีนะครับไม่มีรอยการแกะทำสีนะฮะกระจก เดิมๆนะฮะต้องบอกก่อนนะฮะตัวนี้ดูง่ายๆนะฮะ HONDA เลยนะครับตา HONDA เลยอ่ะแล้วก็ตัวนี้เลยนะฮะตัว สติกเกอร์ของ อี แปดห้า นี่คือติดออกมาจากศูนย์เลยนะครับกระจกยังเดิมแน่นอนไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับรับประกันเลยนะฮะนะครับสวยมากนะฮะตัวจริงก็สวยนะครับบางทีท่านดูในรูปในวิดีโอเนี่ยเฮ้ยโอเคนะตัวจริงจะต่างจากรูปไหมผมบอกเลยว่าบวกลบไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเผลอๆสวยกว่าในรูปด้วยนะครับนะฮะอ่าเดี๋ยวลองดูท้ายนะฮะ พยายามให้ดูรอบๆนะครับผมจะให้ลูกค้าเห็นทั่วๆนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เราก็เข้าใจแหละซื้อออนไลน์ค้าขายออนไลน์อ่าผ่านออนไลน์เนี่ยเราต้องดูให้มันละเอียดชัดเจนนะครับก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อในสินค้าออนไลน์นะครับซึ่งเราอาจจะไม่ได้เห็นตัวจริงเราอาจจะไม่ได้เป็นคนเลือกเองอาจจะต้องถามเซลล์แหละเฮ้ยคุณอยู่กับรถเนี่ยรถมันโอเคไหมมันยังไงนะครับเราก็จะให้ลูกค้าดูให้เยอะที่สุดนะฮะนี่ฮะ นะครับภายในข้างหลังนะฮะสีนะฮะถ้าคนที่ดูเป็นนะจะรู้ว่าอันนี้สีเดิมสีทำหรือเปล่านะฮะผมบอกก่อนนะฮะก็ดูนะฮะหรือว่าถ้าเราดูไม่เป็นเรียกพี่เรียกน้องมาดูก็ได้เฮ้ย สีอย่างเงี้ยมันมันโดนชนมาไหมสีเนี่ยฝาท้ายมันเป็นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยนะฮะพื้นรองเป็นอย่างงี้นะฮะมันก็คือการดูอยู่ที่บ้านมันช่วยให้แบบว่าเฮ้ยเราไม่ต้องเป็นต้องตัดสินใจคนเดียวพ่อแม่พี่น้องญาติเราเป็นช่างก็เปิดวิดีโอให้เขาดูก็ได้เฮ้ยเนี่ยเซลล์มันบอกว่ารถมันสีเดิมเนี่ยมันเดิมไหมดูให้หน่อยนะครับหรือดูรอยอาร์คดูเม็ดตะเข็บเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะฮะก็ลูกค้าก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับอ่ะลองมาดูข้างหลังดูนะฮะลองมาดูข้างหลังดูนะฮะคันนี้ก็คือ เดิมๆเลยนะฮะ เบาะหนังเดี๋ยวให้ดูก่อนเดี๋ยวผมเปิดตะเข็บให้ดูนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือลูกค้าที่อยู่บ้านเนี่ยอย่างเป็นผู้หญิงหรือเป็นคนที่ดูแล้วไม่เป็นเนี่ยเรียกญาติมาดูได้เลยเนี่ยเซลล์เขาเปิดตะเข็บให้ดูเนี่ยรื้อให้ดูเลยเนี่ย นะฮะดูแค่นี้ก็รู้แล้วครับถ้าช่างที่เขาดูเป็นเขาจะรู้เลยเนี่ยฮะเม็ดอาร์ครอยตะเข็บเนี่ยมันอยู่ครบไหมยังไงไหมนะฮะมีเกิดอุบัติเหตุมาไหมเนี่ย มันก็ทำให้เราช่วยตัดสินใจให้ง่ายขึ้นนะฮะและง่ายแล้วแบบว่าดูแล้วมันโอเค ไม่กังวลใจนะฮะบางทีเรามาดูที่เต็นท์เนี่ยญาติพี่น้องเรามาไม่หมดไม่ครบเนี่ยเราก็ดูไม่เป็นเนาะ บางทีมันก็หลายๆอย่างอย่างเงี้ยแล้วเปิดให้เขาดู ให้พี่ดูให้หนูหน่อยเนี่ยเซลล์บอกว่าเฮ้ยรถแม่งตะเข็บแม่งเดิมพี่ดูที่มันเดิมจริงเปล่าอะไรเงี้ยก็ช่วยดูได้หลายๆคนนะฮะถามช่างหลายๆคนได้นะฮะ ประมาณนี้ ก็นี่ครับคือรอบๆคันนะฮะ นี่ ยางเดิมแม็กเดิมออกห้างเลยคันนี้นะฮะยางไม่ใช่ว่ายางออกห้างนะมันเปลี่ยนมาแล้วแต่ว่าหมายถึงว่าตอนนี้ก็คือเป็นรูปทรงของแม็กที่เป็นล้อเดิมของเขาออกมาเลยนะครับก็คือไม่ได้เปลี่ยนแต่งไม่ได้อะไรระบบเครื่องเดี๋ยวดูข้างในเดี๋ยวดูข้างหน้าเครื่องแล้วกันนะดูตะเข็บหน้าเครื่องสำคัญเลยนะฮะ อ่า นี่พอเปิดเข้ามานะฮะ อ่า มาดูคานหน้านะฮะแก้มซ้ายแก้มขวานะครับลองดูนะครับอ่าอันนี้เราจะเห็นชัดนะฮะคานหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาเนี่ยเราสามารถให้ญาติพี่น้องดูได้เลย มันมีรอยทำสีมาหรือเปล่ามันมีรอยชนมาไหมหรือว่าถ้าฝากระโปรงพวกนี้มันมีรอยแกะคุณทำอะไรมาทำสีชนมาหรือเปล่าหรือว่าแค่ทำสีริ้วรอยอะไรก็ลองให้เขาดูให้ได้นะครับอย่างเงี้ยมันก็จะดูง่ายลูกค้าที่ดูอยู่บ้านเนี่ยดูไปด้วยแล้วก็ศึกษาไปด้วยนะครับเรียกญาติพี่น้องที่เขาดูเป็นมาดูนะครับมันก็จะง่ายขึ้นนะครับว่าเออรถมันเดิมไหมเสียงเครื่องมันดังมันโขกหรือเปล่านะครับเพราะเสียงน่าจะชัดนะครับพวกนี้รอยฝากระโปรงรอยสีเนี่ยฝากระโปรงเดิมไหมคนที่ดูเป็นเขาก็จะเห็นเออนี่มันเดิมเฮ้ยอันนี้มันอาจจะไม่ได้ชนมาอาจจะเป็นแบบว่าทำสีฝากระโปรงแกะ อะไรเงี้ยลูกค้าลองดูตรงนี้นะครับเป็นหลักนะครับ มันจะได้สบายใจนะลูกค้าอาจจะดูแล้วก็เอ้ยดูอยู่โคราชดูอยู่กาฬสินธุ์ดูอยู่ศรีสะเกษดูอยู่เชียงใหม่อ่ะเออซื้อเลยเพราะว่าโอเคช่างดูแลญาติดูแลชัดเจน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วรถไปให้ดูที่บ้านเฮ้ยมันไม่เต็งมันไม่ชัดวันนั้นไม่เห็นตรงนี้สามารถรีคืนได้นะครับก็มันเป็นการซื้อขายออนไลน์ที่แบบ ผมคิดว่าให้ลูกค้าสบายใจที่สุดนะครับว่ารถคันนึงไม่ใช่ปลาทูเค็มไม่ใช่หมูเค็มนะฮะที่แบบส่งไปแล้วไม่อร่อยเราจะส่งคืนได้นะครับมันคนละอย่างกันนะครับลองดูสำหรับลูกค้านะครับและอย่างที่ผมบอกนะครับลูกค้าที่สนใจผมเน้นย้ำนะครับว่าลูกค้าขออย่าติดแบ็คลิสต์นะ ผมแยกประเด็นสองประเด็นนะครับผมย้ำตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับถ้าไม่ติดแบ็คลิสต์เนี่ยลูกค้าฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทแน่นอนนะครับนะครับนะครับและทุกอาชีพนะครับส่วนลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์เนี่ยผมขอรายได้ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปทั้งค้ำและซื้อนะครับไม่จำเป็นต้องมีโฉนดค้ำนะครับก็ฟรีดาวน์ได้ดาวน์น้อยได้นะครับประมาณนี้เป็นอันเข้าใจกันนะครับ สำหรับรถ HONDA Civic เอฟ บี ปี สองพันสิบสอง ตัว หนึ่งจุดแปด อ่า Navigator ตัวท็อปคันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ไปดูรายละเอียดข้างในอีกทีหนึ่งเนาะเอาแบบชัดๆนะครับว่าเรามีระบบอะไรบ้างนะครับ อ่ะเราก็เข้ามาดูภายในลองดูกันนะครับสำหรับลูกค้าที่ กังวลว่าเฮ้ยตัวใหญ่ตัวสูงนะครับจะนั่งแคบไหมครับอ่าดูอย่างเซลล์เป็นเป็นหลักนะฮะอย่างผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับหนัก ร้อยกว่าโลเนี่ยถือว่าตอนนี้นั่งปกตินะยังไม่ได้ปรับอะไรนะเพราะว่าปกติชีวิตจริงผมก็ใช้รุ่นนี้อยู่นะฮะตัวนี้คือยังไม่ได้ปรับเป็นมาตรฐานอยู่อะสมมุติว่าถ้ามันนั่นไปนะฮะนี่ฮะ นี่ปรับปรับเนี่ยปรับสุดนะฮะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับตัวนี้นะครับนะครับผมเนี่ยก็นั่งสบายนะฮะนี่ก็คือแบบปกตินั่งการขับนะฮะผมว่าโอเคลูกค้าที่ตัวใหญ่ๆนะฮะหรือว่ามีแฟนที่ตัวใหญ่เป็นคนขับเนี่ยสบายๆนะฮะไม่ไม่แคบนะครับ Civic ตัวนี้นะครับส่วน multi อ่าส่วนอ่าฟังก์ชันเขานะครับตัวนี้ก็จะเป็นจอ จอเน navigator นะฮะทุกอย่างนะฮะเล่นได้หมดนะครับ นะครับ ดี วี ดี นะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยก็เป็นระบบพวก multifunction อะไรต่างๆนะครับทุกอย่างนะครับ ความเรียบร้อยของอ่าภายในของคันนี้คอนโซลเนี่ยคอนโซลเดิมไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยแตกนะครับผมบอกก่อนเลยนะครับทุกอย่างนะฮะโอ้ที่สำคัญเจอขุมทรัพย์ อันนี้ก็จะมีเขาเรียกว่า สมุด book service ของศูนย์นะครับซึ่ง อ่าตัวเนี้ยมันจะบอกเลยว่าลูกค้าเข้าศูนย์ครั้งล่าสุดกี่โลนะครับซึ่งรถก็มีประวัติก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับที่สำคัญลูกค้าสบายใจเพราะซื้อรถที่มี book service มันก็เหมือนกับคนที่มีบัตรประชาชนมันจะสามารถตรวจสอบได้เลยนะครับว่าตัวเนี้ยไมล์แท้ไหมครั้งล่าสุด เข้าศูนย์เมื่อไหร่อะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับทุกอย่างนะครับภายในผมว่าใช้เตนนะสวยนะเรียบร้อย คือดูแล้วอ่ะ ก็โอเคระดับ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างพวงมาลัยตัวนี้ที่ผมเคยบอกลูกค้าเมื่อกี้นะครับ Honda เป็นทุกรุ่นนะฮะเรื่องพวงมาลัยถลอกลอกนะฮะ Honda Jazz Honda City เป็นหมดนะฮะ Accord ก็เป็นนะฮะตัวนี้พ่นได้เราไม่ต้องไปเปลี่ยนพวงมาลัยนะครับปุ่มนี้ที่มันลอกมันถลอกเนี่ย ก็สามารถซ่อมได้นะครับพ่นได้นะครับเป็นเป็นปุ่มออกห้างแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนไม่อยากซ่อมก็เปลี่ยนได้ตัวละประมาณสองร้อยห้าสิบต่อชิ้นนะฮะพวกนี้นะฮะพวกนี้ส่วนในตัวนี้พ่นทางเราพ่นให้ก่อนออกรถอยู่แล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องซีเรียสนะครับทุกอย่างเราดูแลให้ก็คือ อ่าเหลือช่วงล่างช่วงล่างเนี่ยถ้าเราลองกันตรงนี้ลูกค้าก็คงไม่รับรู้หรอกแต่ถามว่าเราให้ดู body ภายนอกภายในโอเคไหมอ่าเม็ดอาร์คทุกอย่าง body มันสวยไหมทรงเดิมไหมรถมีชนหนักไหมหรือว่าไงไหมถ้าลูกค้าโอเคไป เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหกสิบแล้วเหลือแค่การลองขับพวกนี้ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาฮะเครื่องอะไรเงี้ยเราขับไปท่านดูที่บ้านได้อย่างที่ผมบอกก็คือสามารถยื่นจัดไฟแนนซ์ก่อนได้หรือจะขอดูรถก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเอารถให้ดูเลยนะฮะอยู่เชียงใหม่อยู่ยะลาสงขลาอะไรที่ที่ไหนก็ได้หมดนะฮะนะครับฟรีนะผมพูดย้ำตรงนี้เลยพอดูรถชอบใจโอเคแล้วผมเรียกไฟแนนซ์ที่จังหวัดที่สาขาที่ท่านอยู่นะฮะมาเซ็นที่บ้านท่านเลยนะครับปลอดภัยแน่นอนไวด้วยไม่เสียเวลา นะครับอย่างที่ผมบอกก็คือส่วนใหญ่ลูกค้าก็คือเน้นตอนนี้เน้นไวนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ Civic คันนี้นะครับก็น่าจะเห็นกันแบบ กว้างๆและผมขอเน้นย้ำเรื่องอ่า เอ่อโปรโมชั่นแคมเปญก่อนเลยนะคันนี้ราคา Honda Civic ปี สองพันสิบสอง ตัว Navigator นะครับตัว E Navigator ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวฟรีดาวศูนย์บาทฟรีประกันให้เลยนะครับมีโปรโมชั่นฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะหนึ่งปีแรกให้ด้วยลูกค้าผ่อนเจ็ดสิบสองงวดผ่อนอยู่เดือนละประมาณ แปดพัน สี่ร้อยห้าสิบ บาท แปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทแต่ถ้าคุณได้แคมเปญโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้นะฮะหนึ่งปีคุณจะเหลือผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาท หกพันสองร้อยห้าสิบ บาทหนึ่งปีนะครับในแคมเปญของโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีนะครับแล้วก็เราจะมีช่วยผ่อนเดือนละ หนึ่งพัน ให้หกเดือนด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูแล้วนะครับกังวลว่าฉันจะผ่อนไหวไหมกับปีแรกปีนี้กำลังสร้างตัวแต่ใจก็อยากได้จำเป็นต้องใช้รถทักมาคุยกับเซลโจนะครับคันนี้โปรโมชั่นเดี๋ยวผมใส่ให้เต็มที่เลยปีแรกเนี่ยให้ลูกค้าผ่อนสบายๆเลย หกพัน นะฮะแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับขออย่างเดียวอย่าติดแบ็คลิสต์แต่ลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งลูกค้าต้องมีรายได้ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปทั้งค้ำประกันและผู้เช่าซื้อไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าบ้านก็ได้นะครับตรงนี้นะครับก็ลูกค้าอยากได้ก็ทักมาหาเซลโจตามเบอร์นี้ลิงก์ไลน์นี้ได้เลยนะครับอยากได้รุ่นไหนที่ไม่ใช่รุ่นนี้ก็ทักถามได้หรือว่าจะได้รุ่นนี้อยู่ไกลไม่อยากมาก็ทักบอกได้เดี๋ยวเซลโจบริการให้นะครับสำหรับลูกค้าหลายๆท่านวันนี้โจขอบคุณมากนะฮะเดี๋ยวโจต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ